สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับนาสุโจโร่และก็โซโลนะพวกเขาเนี่ยจะได้ปะทะกันที่เอเคหรือเปล่า และศึกการต่อสู้ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนหลังจากนี้เนี่ยระหว่างผู้ที่จะเป็นราชานรกกับปีศาจม้ากระดูกที่มีความสามารถในการแช่แข็ง การต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไง และการต่อสู้ที่เหมือนจะล็อกไว้นะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยโซโลและก็นาสุโจโร่พวกเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กันหลังจากนี้ มันจะเป็นการต่อสู้ที่มันยิ่งใหญ่และก็มันขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุด การปรากฏตัวของเหล่าผู้เฒ่า ที่พวกเขานั้นได้เผยร่างปีศาจออกมาแล้วก็จะได้เห็นนะว่า ในตอนนั้นเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นมีร่างปีศาจที่เป็นยังไงบ้าง ซึ่งการมาถึงของนาสึโจโร่เนี่ยนอกจากแซทเทิลที่มาคนแรกเขานั่นคือห้าผู้เฒ่านะฮะที่เป็นคนที่โชว์ความสามารถในร่างปีศาจมากที่สุดเพราะว่าในตอนล่าสุดก็จะได้เห็นนะว่านาสึโจโร่เนี่ยเขานั้นปรากฏตัวออกมาในร่างม้ากระดูกและนาสึโจโร่นั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดโดยที่ท่อนล่างนั้นเป็นม้ากระดูกส่วนท่อนบนเนี่ยเป็นรูปร่างของคนแล้วก็ใช้ดาบในการต่อสู้ ซึ่งเราก็จะเห็นนะว่านาสึโจโร่เนี่ยการฟันของเขานั้นมีการแช่แข็ง ซึ่งมันมีลักษณะที่มันคล้ายคลึงกับบุ๊กเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าดาบเยือกแข็งของนาสุโจโร่เนี่ยในวันหนึ่งที่เขานั้นได้ต่อสู้กับโซโลในตอนนั้นนั้นจะเป็นไง เพราะว่าก็อย่างที่บอกไว้นะว่านาสุโจโร่เนี่ยเขานั้นคือห้าผู้เฒ่าที่เป็นนักดาบใช่ไหมฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ต้องต่อสู้รัฐบาลโลก โดยที่มีเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นเป็นศัตรูในตอนนั้น และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าจะเป็นการวางบทไว้แล้วนะฮะว่าคู่ต่อสู้ของนาสุโจโร่ที่เป็นนักดาบเนี่ยนั่นก็คือโซโลที่เป็นนักดาบของกลุ่มหมวกฟาง แต่ว่าเนื้อหาในภาคเอเคมันก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะว่านอกจากแซทเทิลที่เป็นห้าผู้เฒ่าที่มาที่เอเคเนี่ยจู่ๆในตอนนี้ห้าผู้เฒ่าทุกคนเนี่ยก็ได้มาที่เอเคซะงั้น แถมนาสุโจโร่เขาเนี่ยก็ได้ใช้ร่างม้ากระดูกในการวิ่งไปทั่วเกาะ ส่วนทางด้านโซโลในปัจจุบัน เขาเนี่ยก็ได้ใช้วิชาสามดาบในการฟันลูกจิไปแล้ว และนั่นก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันเนี่ยจะเป็นชัยชนะของโซโลในตอนล่าสุดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่า การที่นาสุโจโร่นั้นแยกตัวออกมาแล้วก็ไม่ได้ต่อสู้ลูฟี่เนี่ยกับเรื่องราวที่โซโลนั้นเพิ่งได้รับชัยชนะในตอนล่าสุดนี่มันจะเป็นความบังเอิญหรือว่าจะเป็นการปูทางนะฮะไปสู่เรื่องราวที่ทำให้โซโลและก็นาสุโจโร่พวกเขาน่าจะได้เจอกันกับเวลาอันควร ซึ่งนั่นก็คือเนื้อหาในภาคเอเคเนี่ยโซโลและก็นาสุโจโร่น่าจะได้เจอกันนะฮะแล้วก็อาจจะได้ปะทะกันในศึกการต่อสู้ที่เอเคก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยโซโลและก็นาสุโจโร่นั้นได้ปะทะกันนะฮะมันก็จะเป็นการปะทะกันของผู้ที่จะเป็นราชาแห่งนรกกับปีศาจม้ากระดูกที่มีความสามารถในการแช่แข็งและก็เป็นอมตะ ซึ่งมันคือเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่โซโลนั้นจะยื้อได้นานแค่ไหน เพราะว่าการมาของผู้เฒ่าในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นการต่อสู้จนถึงขั้นรู้ผลแพ้ชนะนะฮะแต่มันน่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยสามารถหนีออกมาจากเกาะเอเคได้ซะมากกว่า และแถมในตอนนี้ครับผู้เฒ่าพวกเขานั้นก็จะเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นการที่ในตอนนี้ยังไม่รู้จุดอ่อนของผู้เฒ่ายังไงซะกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถชนะพวกเขาได้อยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าโซโลแล้วก็นาสุโจโร่นะปะทะกันขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าคิดนะว่าระหว่างดาบเยือกแข็งกับความสามารถสายฟ้าสีดำโซโลกับวิชาดาบเปลวเพลิงที่โซโลนั้นใช้เนี่ยระหว่างคนที่จะเป็นราชานรกผู้ที่มีความสามารถของไฟแล้วก็สายฟ้าสีดำกับนาสุโจโร่ที่มีความสามารถของกระดูกและวิชาดาบเยือกแข็งระหว่างความร้อนของไฟแล้วก็ดาบเยือกแข็งเนี่ยใครกันจะเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วก็ถ้าเกิดปะทะกันขึ้นมาใครกันจะเป็นฝ่ายชนะเพราะว่านอกจากดาบเยือกแข็งที่นาสุโจโร่นั้นใช้เนี่ยมันก็ยังน่าสนใจนะว่านาสุโจโร่เขานั้นจะสามารถใช้กระดูกในการต่อสู้ได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดสามารถใช้กระดูกในการต่อสู้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจมากนะฮะเพราะว่ากระดูกในการ์ตูนหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นความสามารถที่มันโกงและโหดพอสมควร และยิ่งไปกว่านั้นการใช้ร่างกระดูกเนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่มันเหมือนบู๊ซึ่งมันทำให้ร่างกายนั้นเบาและใช้ความเร็วในการต่อสู้ได้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นนาสุโจโร่เนี่ยเขาน่าจะสามารถสลับโหมดในการต่อสู้นะฮะโดยการใช้ได้ทั้งวิชาดาบที่มันว่องไวแล้วก็สามารถใช้กล้ามเนื้อเพื่อใช้วิชาดาบที่มันแข็งแกร่ง และการที่นาสุโจโร่ก็น่าจะเป็นหนึ่งคนที่เป็นอมตะเนี่ยถึงแม้ว่าหลังจากนี้โซโลนั้นจะฟันเขามากมายแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ว่ายังไงซานาสุโจโร่นั้นก็น่าจะไม่ตายอยู่แล้วซึ่งนั่นก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้นาสุโจโร่เนี่ยเขานั้นสามารถรับการโจมตีของโซโลได้อย่างสบายและเขายังสามารถสวนการโจมตีของโซโลโดยที่เขานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่เป็นอันตรายอีกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยการที่นาสุโจโร่นั้นเป็นอมตะมันก็น่าจะเป็นผลลัพธ์ชัดเจนนะฮะว่ายังไงซาโซโลนั้นก็ยังไม่สามารถชนะนาสุโจโร่ได้แต่เพียงแค่ว่าโซโลเนี่ยการที่เขานั้นบอกนะว่าจะเป็นราชาแห่งนรกและก่อนหน้านี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับยมทูตปริศนาและไหนจะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอ็นม้าที่มันสามารถเปลี่ยนใบดาบให้กับสีดำได้เนี่ยนั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดโซโลเขานั้นมีพลังใหม่หรือว่ามีพลังที่มันตื่นขึ้นไม่แน่นะว่าการปะทะกันระหว่างโซโลและก็นาสุโจโร่เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรื่องราวนะฮะที่มันทำให้โซโลนั้นสามารถฟันนาสุโจโร่เข้าและมันอาจจะเป็นการฝากรอยแผลกันนาสุโจโร่เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้กลับมาต่อสู้กันอีกในอนาคตก็เป็นได้นะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ